เทา หนึ่งร้อยใบเทาแล้วก็เมื่อกี้อาจารย์บอกว่า อยู่ในกล่องนะคะทีเด็ดของอาจารย์ก็อยู่ในกล่องเมื่อกี้เนี่ยใช่ไหม พาราหนึ่งร้อยใบเทาเช่นกันนะคะแต่ว่า ในกล่องเมื่อกี้เนี่ย ได้สามองค์ หนึ่งร้อยใบเทาเนี่ยแต่สมาชิกได้ไปทั้งหมดสามองค์ อืมเขาเรียกว่ามีช้อยอาจารย์หยิบกล่องมาดิ มีช้อยให้สมาชิกเลือก ระหว่างองค์นี้องค์เดียวนะคะ
อืม อืม
พาราหนึ่งใบเทาไม่ใช่ดิหนึ่งร้อยใบเทา
อืม
แล้วก็กับในกล่องเนี้ย
อืม สามต่อหนึ่ง
กล่องนี้มีทั้งหมดสามองค์พาราหนึ่งร้อยใบเทาเช่นกัน อ้าวเห็นไหม มีลุ้นมีลุ้นนะคะ ก็ เนี่ย ฝากเป็นการบ้านนะคะท่านใดกำลังคิดดูว่าเอ๊ะนะคะยังไงดีเนี่ยมีช้อยให้เลือกนะระหว่างองค์นี้องค์เดียวเนี่ยพาราหนึ่งร้อยใบเทานะคะ หนึ่งร้อยใบเทา ได้พระประธานยิ้มและฟ้า
อืม
แต่ว่าในเนี้ยหนึ่งร้อยใบเทาสามองค์แต่พระประธานยิ้มและฟ้าไม่ได้ไป
เหรียญหลวงปู่จือ
แต่ได้เหรียญหลวงปู่จือแล้วก็มีรูปหลวงพ่อสายทอง อ้าวมีช้อยให้เลือกละสิ ถ้าองค์นี้องค์เดียวเนี่ยได้พระประธานยิ้มและฟ้า หน้าตักสามนิ้ว วันนี้ไม่ได้เอาถือลงมา
อืม
วันนี้ไม่ได้เอาลงมา
ไม่เป็นไร
ประมาณนี้มีช้อยให้เลือกกันนะคะประมาณนี้ ท่านใดสนใจก็สอบถามมาที่หลังบ้านแล้วกัน